อุ๊ยโอ้ เสกไม่ได้เอ้า มันเสกไงวะ มา ทำไมมันเสกบ่ได้ ไฟหมีมังกรหรือเปล่า ไฟ หมัดมังกรหรือเปล่า ไฟมังกรเอ้า What the fuck โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่
อะไร
พี่ตาอยู่นครพนมเหรอ แคนปะ
ไม่รู้
แคนพน
โอ๊ย
อะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรทั้งนั้น
ที่กู้ ภัยอ่ะ
โอ๊ย ไหนที่เสกเมื่อกี้ตีแล้วไม่ได้เลยเลย <coughs> ชุบชุบชุบ ตึ๊บตึ๊ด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  ปับปับ นี่
ต่อไปมันเปิดแล้วนะ
ครับ
เราก็ท้องอย่างที่เราทำ
โอ้
ถึงยังไงก็มัน ไม่ทำเราจะรู้ว่าเราเองให้เรารู้
อะ โอ้
เพราะเรารู้ว่าเราขัดขืนการทรมานไม่ทำเลยรู้ไหม
โอเค ป้าบ
คุณกินยายังเมื่อเช้าอ่ะ
ยัง
กินเลยงั้นอ่ะกินลองท้องกินยาเลยจะต้องกินกลางวันนี่
อันนึง มันเขียนว่าอะไร50ต่อครั้งโอ้
กินยัง พ่อไม่บอกลูกกินยาแก้อักเสบเดี๋ยวมันออกแล้วลูก
ถ่ายไม่ทันตอนเสกแม่งไม่ได้เลยเลยโหฮะ
มันยังปวดอยู่ป่ะบิ๊ก
อะไรนะ
ยังปวดอยู่ไหม
ไม่ปวดละ
อืมเข้า
นะ
ไม่ปวดละปวดอยู่นิดนึง
ถ้าปวดต้องกินยาแก้ปวดถ้าไม่ปวดไม่ต้องกินยาแก้ปวดแต่ยาแก้อักเสบต้องกินจนหมด ยาที่เป็นแคปซูลนั่นน่ะ
โอเค ปับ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 
หรือกินเลย
ไม่
เอาพ่อเทให้กินแล้วเมื่อกี้กินขนมอะไรไปแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
กินยา
โอ้ย ออกเซิร์ฟด้วยครับ
เพราะเดี๋ยวมันจะอักเสบ
ออกเซิร์ฟด้วยครับออกเซิร์ฟด้วยครับ อยากพ้นไปไกล โอเค
กินแป๊บนึง
จะ กระมุย
กินน้ำ ต้องกิน 3 เวลาเช้านี่เข้าเช้าเดี๋ยวกลางวัน
ไป ละ ชุบ
ตอนเย็นนี่